บทที่59 จี้เหิงหันกลับไปกอดเทียนชีพลางพูดปลอบโยน ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้าขอโทษ น้ำตาของเทียนชีไหลทะลักไม่ขาดสาย นางร้องไห้อย่างหนักจนใบหน้าไม่ชวนมอง นางกลัวจี้เหิงจะรังเกียจจึงไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปมองเขาทำให้น้ำตาและน้ำมูกไหลรวมกันแล้วหยดลงบนชุดคลุมมังกรสีทองที่จี้เหิงสวมใส่เป็นประจำจี้เหิงเห็นดังนั้นก็ใจอ่อนยวบขอลูบหลังของนางพลางพูดปลอบโยนไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องร้องแล้วข้าทำเช่นนั้นก็เพราะโมโหเจ้าไม่ได้คิดไปหาผู้อื่นแม้แต่น้อย ข้าชอบท่านจริงๆนะ เทียนชีพยายามอธิบายให้เขาฟัง ข้าอยากมีลูกกับท่านสักคนแต่ว่าข้าไม่กล้า สิ่งที่จี้เหิงต้องการมีเพียงคำว่าชอบคำเดียวเท่านั้นเขาดีใจมากที่นางยอมพูดออกมาก็จะถอนหายใจเบาๆ เป็นข้าไม่ดีเองข้าไม่ควรบีบบังคับเจ้าเช่นนี้ รอให้พวกเราได้อยู่ด้วยกันอย่างถูกต้องแล้ว เจ้าค่อยมีลูกให้ข้าหลายๆคนดีหรือไม่ เถียนชีพยักหน้ารับในใจคิดว่านางคงไม่อาจออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระนอกวังหลวงได้อีกแล้วเพราะนางไม่อาจควบคุมความต้องการที่จะครอบครองเขาไว้แต่เพียงผู้เดียวได้แม้จะมีความเป็นไปได้ต่ำมากแต่นางก็ยังไม่สนใจจิตใต้สำนึกที่กำลังร้องเตือนเพราะนางต้องการครอบครองเขาแต่เพียงคนเดียวจริงๆเทียนชีจึงเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็วพร้อมกับใช้ท่าทางมีเหตุผลและอ่อนโยนเอ่ยข้อเรียกร้องมากเกินไปออกมาอย่างจริงจัง เช่นนั้นนับตั้งแต่นี้ไปท่านอย่าไปหว่านเสน่ห์ให้หญิงอื่น ได้หรือไม่ เจ้าขันทีน้อยออกอาการหึงหวงแล้วทำให้จี้เหิงรู้สึกอุ่นวาบในหัวใจ เขากดคางลงบนซอกคอของนางพร้อมกับกระซิบเสียงเบา เช่นนั้นเจ้าก็จัดการให้ข้าเหนื่อยจนหมดเรี่ยวแรงทุกวันข้าก็จะไม่สามารถ ไปหาหญิงอื่นได้แล้วเจ้าว่าดีหรือไม่ หัวข้อสนทนาของทั้งสองจึงเปลี่ยนไปเพราะถูกจี้เหิงชักนำไปในทางที่ เถียนชีได้ยินแล้วก็พลันรู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันทีนางมองซ้ายมองขวาก่อนจะพูดว่า ได้เวลาเสวยมื้อเย็นแล้ว มือทั้งสองข้างของจี้เหิงค่อยๆเลื่อนลงมาจับมือของหญิงสาวเอาไว้พร้อมกับก้มหน้ามองนางสายตาที่มองมามีแววของความเร่าร้อนอยู่ด้วยตอนนี้เขารู้สึกอบอุ่นใจอิ่มทิพย์ไปแล้วนี่ใช้เวลากินข้าวที่ไหนกันเล่าเถียนชีพยายามดึงมือออกแต่ดึงอย่างไรก็ดึงไม่ออกนางมองไปที่อกเสื้อของเขาที่เปื้อนน้ำมูกน้ำตาจนเลอะเทอะไปหมด เสื้อผ้าของท่านสกปรกหมดแล้วเปลี่ยนสักหน่อยเถิด ความหมายของนางก็คือให้เขาไปหาเรื่องอื่นทำเสียจะได้ลืมเรื่องพวกนี้ไปเสียบ้างเขาพยักหน้า สกปรกจริงๆด้วย พูดจบเขาก็เริ่มถอดเสื้อผ้า เถียนชีทึมทื่อจนถึงกับพูดไม่ออก นางคิดจะเกลี้ยกล่อมสักหน่อย แต่กลับถูกเขาอุ้มตัวลอย เดินมุ่งหน้าตรงไปยังโต๊ะทรงพระอักษร อันที่จริงจี้เหิง อยากจะลองบรรเลงเพลงรักกับเถียนชีตรงนี้มานานแล้ว เถียนชีรู้สึกเป็นกังวลและไม่ค่อยวางใจ อย่าทำที่นี่ เจ้าอยากไปที่ไหนเล่า จี้เหิงหัวเราะ เจ้าบอกเองไม่ใช่หรือว่าไม่ให้ข้าไปไหน ในที่สุดนางก็ค้นพบว่าเขามีความสามารถในการทำเรื่องเช่นนี้ราวกับเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด จี้เหิงมัวแต่พาเถียนชีทำเรื่องไม่ค่อยดีงาม อยู่ในห้องทรงพระอักษร จนลืมว่าตนเองให้เซิ่งอันไหวไปแจ้งว่าที่ตำหนักหานกวง ซุนเฟยเตรียมตัวรอรับเสด็จฮ่องเต้อยู่นานแล้ว แม้แต่อาหารก็สั่งให้ห้องเครื่องทำรสชาติแบบที่ฮ่องเต้ชอบ ซุนเฟยนั่งประทินโฉม อยู่หน้ากระจกอย่างพิถีพิถันอยู่เป็นนาน แต่นางต้องกินข้าวเป็นเพื่อนฮ่องเต้ จึงไม่ได้แต่งมากนัก เพียงแค่ผัดแป้งบางๆ ให้ใบหน้ารูปไข่ดูโดดเด่นงดงาม อย่างที่ฝ่าบาทชื่นชอบ ผมยาวสลวยก็เปลี่ยนทรงไปหนึ่งรอบ และเริ่มจากการเปลี่ยนเครื่องประดับบนศีรษะไปสองสามรอบ นางก็นั่งรอฮ่องเต้อย่างวางใจ แต่รอแล้วรอเล่าซุนเฟยก็ไม่เห็นฮ่องเต้เสด็จมาสักที กลับเป็นเซิ่งอันไหวที่มาปรากฏตัวแทน เซิ่งอันไหวนำข่าวร้ายมาแจ้งกับนาง วันนี้ฝ่าบาทไม่เสด็จมาแล้ว อันที่จริงเซิ่งอันไหวยังไม่ได้รับคำสั่งมาจากฮ่องเต้ แต่เขายืนรออยู่ด้านนอกห้องทรงพระอักษรกว่าครึ่งชั่วยาม ทั้งสองคนก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะออกมา ลองคิดดูสิ แม้แต่ข้าวก็ยังไม่สนใจจะกิน ยังมีเรื่องใดที่พวกเขาจะทำกันอีกเล่า ดังนั้นเซิ่งอันไหวจึงมาแจ้งทางตำหนักหานกวงว่าไม่ต้องรอแล้ว แม้จะเป็นการตัดสินใจเอาเอง แต่เซิ่งอันไหวกลัวว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนรู้ไปถึงไทเฮา ถึงตอนนั้นก็จะยิ่งสร้างความวุ่นวายให้กับฮ่องเต้ ถึงอย่างไรฮ่องเต้ก็ผละจากเถียนชีมาไม่ได้ ดังนั้นฝ่าบาท จึงไม่มีทางมาที่นี่อย่างแน่นอน เขามาแจ้งเรื่องนี้สักหน่อย ก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่อันใด เมื่อซุนเฟยได้ฟังสิ่งที่เซิ่งอันไหวนำมาแจ้ง ใบหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นผิดหวัง และเสียใจ พวงแก้มชมพูอ่อนที่บรรจงแต่งแต้มเอาไว้ เริ่มเขียวคล้ำจนดูน่ากลัว หลังจากที่เซิ่งอันไหวกลับไป ซุนเฟยก็นั่งมองอาหารที่วางเรียงรายอยู่เต็มโต๊ะ แต่นางกลับไม่มีความอยากอาหารเลยสักนิด นางใช้ตะเกียบคีบข้าวที่อยู่ในชามกระเบื้องขึ้นมาดูอย่างพลางครุ่นคิด อันที่จริงนางก็เป็นสตรีที่มีสง่าราศีอย่างยิ่ง ชาติกำเนิดของนางอาจไม่สูงส่ง แต่ก็ถือว่าเป็นหญิงงามเลื่องชื่อ ทั้งรูปโฉม ความสามารถ และเปี่ยมคุณธรรมของเมืองหลวง หลังจากถวายตัวเข้าในวังหลวงแล้ว แม้จะไม่มีครอบครัวคอยสนับสนุน แต่นางก็ค่อยๆก้าวเดินอย่างมั่นคง จนมาถึงจุดนี้ จุดที่อยู่ห่างจากตำแหน่งฮองเฮาเพียงแค่ก้าวเดียว ไหนเลยจะไม่คาดหวังได้เล่า การจะขึ้นเป็นฮองเฮาได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มีโอรสให้ฝ่าบาท แต่การจะมีโอรสได้นั้น แน่นอนว่าต้องให้ฝ่าบาทมาหานางเสียก่อน แต่ฝ่าบาททำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร ฝ่าบาทรังเกียจนางถึงเพียงนี้เลยหรือ จนถึงตอนนี้ซุนเฟยก็ยังคงเชื่อว่าเป็นเพราะเทียนชีได้พยายามช่วยเหลือนางอย่างสุดความสามารถแล้ว ไม่เช่นนั้นฝ่าบาทคงไม่รับสั่งว่าจะมาที่ตำหนักหันกวง หลังจากที่นางพูดเรื่องนั้นกับเทียนชีไปอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงได้เปลี่ยนใจกลางคันเช่นนี้ คืนนั้นซุนเฟยคิดมากจนนอนไม่หลับประเดี๋ยวก็คิดว่าฮ่องเต้รังเกียจนางประเดี๋ยวก็คิดว่าต้องมีคนสารเลวสักคนที่วางแผนทำลายโอกาสทอง นางจับได้ว่าคนผู้ใด นางจะไม่ปล่อยเอาไว้เป็นแน่ ยิ่งคิดมากเท่าใด ก็ยิ่งยากที่จะข่มตานอนหลับมากเท่านั้น ภายในตำหนักเฉียนชิง จีเหิงมีเรื่องให้คิดมากเช่นเดียวกัน เขาครุ่นคิดพลางพลิกตัวกลับไปมาอยู่ครู่หนึ่ง ในที่สุดก็คาดเดาบางอย่างที่น่าจะเป็นไปได้ เขาลุกขึ้นจากเตียงไปเปิดหน้าต่าง แล้วก็โดดออกไปทันที เทียนชีกำลังนอนหลับอย่างสบาย ถูกใครบางคนปลุกให้ตื่น เมื่อนางลืมตาก็เห็นร่างขาวๆยืนอยู่ริมหน้าต่าง ตกใจจนแทบจะเป็นลม จีเหิงถอดรองเท้า แล้วขึ้นเตียงมุดเข้าไปในผ้าห่มของเทียนชี จากนั้นก็ใช้มือและเท้า กอดเกี่ยวร่างของนางเอาไว้ เขาสวมใส่เสื้อตัวในเพียงชั้นเดียว เสื้อผ้าของเขานำไอเย็นจากข้างนอกเข้ามาด้วย เทียนชีถูแขนทั้งสองข้างของเขา ไม่หนาวหรือ จีเหิงถือโอกาสออดอ้อน หนาวสิ เจ้าช่วยให้ความอบอุ่นข้าหน่อย พูดจบก็ยื่นเท้าไปถูกับเท้าของเทียนชี แต่เขาพบว่าเท้าเรียวเล็กของนางเย็นเฉียบยิ่งกว่าเท้าของเขาเสียอีก ดังนั้นเขาจึงใช้เท้าที่ใหญ่กว่า แนบทับไว้บนเท้าเล็กๆคู่นั้น เพื่อถ่ายทอดความอบอุ่นให้แก่นาง เทียนชีไม่รู้ว่าเขามาทำอะไรที่นี่ในเวลาเช่นนี้ แม้วิชาตัวเบาของเขาจะล้ำเลิศ ถึงขนาดทหารองครักษ์ทั้งวังหลวง วิ่งไล่ก็ยังไม่สามารถตามทันได้ แต่ต่อให้เก่งกาจเพียงใดก็ไม่ควรประมาท เทียนชีหาวพลางถามขึ้นในขณะที่อยู่ในอ้อมกอดของเขา ท่านมาหาข้ามีเรื่องอะไรหรือ จีเหิงถามเทียนชีอย่างตรงไปตรงมา เรื่องของซุนเฟยมีความเป็นมาอย่างไร วันที่เทียนชีถูกไทเฮาลงโทษ เป็นซุนเฟยที่ช่วยเหลือเทียนชีเอาไว้ และวันนี้ตอนที่เทียนชีช่วยเขาพลิกป้ายนางก็เลือกพลิกป้ายของซุนเฟย เทียนชีได้ยินเขาพูดถึงซุนเฟย นางก็ตื่นตัวขึ้นมาเล็กน้อย ข้ามีเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกท่าน เรื่องใด คือดูเหมือนว่าซุนเฟยจะรู้เรื่องแล้ว ดังนั้นนางจึงเอาเรื่องนี้มาขู่เจ้า มือของจี้เหิงที่กอดเอวนางอยู่พลันกระชับแน่น พูดปลอบ เจ้าวางใจเถิด ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง เถียนชีรับคำพลางปิดปากหาวอีกครั้ง ไม่ว่าอย่างไร ข้าจะปกป้องเจ้าตลอดไป เขากล่าวเสริม เถียนชีได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกอบอุ่นใจยิ่งนัก แต่ปากนางกลับพูดว่า รีบนอนได้แล้ว จีเหิงกลับมีความคิดหนึ่ง เกิดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ตอนนี้เขาก็เทียนชีไม่สามารถออกไปนอกวังหลวงด้วยกันได้แล้ว เทียนชีก็ไม่สามารถไปหาเขาที่ห้องบรรทม แต่เขาสามารถมาหาเทียนชีที่นี่ได้ พอถึงอย่างไรวิชาตัวเบาของเขาก็ล้ำเลิศที่สุด ใช้วิธีนี้ก็นับว่าไม่เลว เช้าวันต่อมา จีเหิงไปที่ตำหนักหานกวง จุดประกายความหวังให้แก่ซุนเฟยอีกครั้ง นางคิดว่าเมื่อคืนฮ่องเต้คงติดธุระกระทันหัน จึงมาหาไม่ได้ ดังนั้นวันนี้ถึงได้มาเพื่อชดเชยให้นาง แต่เพียงไม่นานก็พบความจริงว่านางวาดฝันเรื่องนี้เอาไว้งดงามเกินไป ทันทีที่ฮ่องเต้ประทับลงบนเก้าอี้ แม้แต่น้ำชาสักอึกก็ไม่สน มีเพียงคำพูดประชดประชัน อย่างไม่ไว้หน้านางเลยแม้แต่น้อย เจินเห็นว่าเจ้าช่วยเหลือไทเฮาดูแลธุระในวังหลังทุกวันจนเหน็ดเหนื่อย แต่ไม่คิดว่าเจ้ายังมีกระจิตกระใจส่งคนไปสืบข่าวเรื่องของผู้อื่นอีก เชิญว่าเจ้าคงว่างมากสินะ ซุนเฟยรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง จีเหิงพูดต่อไปอีก แม้เจ้าจะหน้ามืดตามัว คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แต่เจ้าจะเห็นแก่ความดีความชอบ ที่เจ้าเคยทำมา ไม่สืบสาวเอาความ แต่หลังจากนี้ไป หวังว่าเจ้าจะสงบเสงี่ยม เจียมตัวอยู่ในที่ของเจ้า เรื่องใดที่เจ้าไม่ควรยุ่ง ก็อย่าได้สอดมือเข้ามา เรื่องใดที่เจ้าไม่ควรพูด ก็อย่าได้คิดจะอ้าปาก เปล่งเสียงออกมาแม้แต่คำเดียว ส่วนเฟยรับคำเบาๆก่อนจะน้อมส่งเสด็จฮ่องเต้ นางโมโห จนกวาดถ้วยชาและกาน้ำชาบนโต๊ะ ลงพื้นแตกกระจายไปหมด เทียนชีหาได้ช่วยนางไม่ เขานำเรื่องของนางไปฟ้องฮ่องเต้ต่างหากเล่า เจ้าบ่าวชั้นต่ำไม่รู้จักบุญคุณ ถือว่าตนเองได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้ จึงได้ไม่เห็นนางอยู่ในสายตาเช่นนี้ แต่ซุนเฟยไม่สามารถทำอะไรเถียนชีได้ ฮ่องเต้ตักเตือนนางไม่ให้ยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเทียนชี และไม่ให้นางแพร่งพรายเรื่องนี้ไปถึงหูของไทเฮาด้วย แม้แต่แอบทำก็ไม่ได้ มีเช่นนั้น ดูจากอุปนิสัยระแวง ไม่ไว้ใจใครของฮ่องเต้ก็คงสืบสาวเรื่องราวมาถึงนางได้อยู่ดี ถึงตอนนั้นก็ยากที่นางจะเลื่อนขั้นขึ้นได้อีก ผ่านไป2-3 วันซุนเฟยก็นึกถึงปัญหาสำคัญขึ้นมาได้ เถียนชีนำเรื่องของนางไปฟ้อง ชัดเจนว่าเขาคิดตั้งตัวเป็นศัตรูกับนาง หากเถียนชียังอยู่ ภาพลักษณ์ของนางในสายตาฝ่าบาทก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก เช่นนั้นนางก็จะยิ่งห่างไกลจากตำแหน่งฮองเฮาอย่างไม่อาจแก้ไขได้ ไม่ได้ นางต้องจัดการเถียนชีให้สิ้นซากเสียแล้ว ในเมื่อไม่สามารถทูลฟ้องไทเฮาได้ แต่นางสามารถชี้นำให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ได้ และทางที่ดีคนผู้นั้นต้องอยู่ห่างไกลจากวังหลังให้มากที่สุด ฮองเต้ก็จะไม่สงสัยว่าเป็นฝีมือของนาง นอกจากนี้คนผู้นั้นควรจะเคยมีปัญหากับเถียนชีมาก่อน ใช้เวลาไม่นานซุนเฟยก็เฟ้นหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดได้ คนผู้นั้นก็คือซุนฉงรุ่ย ซุนฉงรุ่ยเคยชักชวนขุนนางคนอื่นถวายฎีกาตำหนิเถียนชี แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าเขามีความแค้นกับเถียนชีเพียงใด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ขอเพียงบรรดาขุนนางในราชสำนักรู้ว่าเถียนชีอยู่กับฝ่าบาทโดยฐานะอันใด ถึงตอนนั้นเถียนชีก็จะถูกประณามจนไม่อาจมีชีวิตต่อไปได้อย่างแน่นอน ซุนเฟยวาดยิ้มเย็นชา แววตาของนางเป็นประกายเหี้ยมโหด และพึงพอใจอย่างยิ่งยวด เถียนชีรีบเขียนจดหมายตอบกับเจิ้งเซาเฟิงทันที เวลาที่นางมีเวลาว่าง จากนั้นก็รบกวนให้ถังเทียนยวนนำจดหมายนี้ส่งไปให้เขา วันนี้นางออกมานอกวังได้พบเพียงแค่ถังเทียนยวนผู้เดียว พอจี้เจิ้งไม่อยู่ในเมืองหลวง เห็นว่าเขาออกไปทำธุระนอกเมือง แต่ก็ไม่ได้บอกว่าธุระเรื่องใด เทียนชีไม่เข้าใจเช่นกันว่าท่านอ๋องเช่นเขาจะมีธุระที่ต้องออกไปจัดการเช่นใด นางกับถังเทียนยวนพบกันที่ร้านเป่าเหอ เหลือเวลาอีกเพียงแค่4 เดือน กว่าจะถึงวันสอบภาคฤดูใบไม้ผลิของปีหน้าแล้ว ถังเทียนยวนจึงมีความกดดันก่อนการสอบอยู่ไม่น้อย เพียงแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่น เขาต้องพยายามสำรวมกิริยาเอาไว้ แต่เมื่อมาพบเทียนชี เขาไม่สามารถแสร้งทำเช่นนั้นต่อไปได้อีก เขาเริ่มระบายความอัดอั้นให้นางฟัง เทียนชีจึงพูดปลอบเขา สถานการณ์ในสนามสอบมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องสอบให้ได้เป็นจอมหัวเสมอไป ได้เป็นทันฮวาก็นับว่าไม่เลวแล้ว ถังเทียนยวนได้ยินที่นางพูดก็หัวเราะอย่างชอบใจ เขาอดไม่ได้ที่จะยื่นมือไปดีดหน้าผากของนางอย่างหมั่นเคี้ยว หากข้ามีน้องชายสักคนที่เหมือนเจ้าก็คงดีไม่น้อย ชีวิตของเขาก็คงมีสีสันมากขึ้นเป็นแน่ เทียนชียิ้ม ใต้เท้าถังยังหนุ่มแน่น มีบุตรชายอีกสักคนก็ยังไม่สาย เหตุใดถึงได้ลามปามไปยังบิดาของข้าได้ เจ้านี่ช่างหาเรื่องโดนตีจริงๆ ถังเทียนยวนพูดพลางยกมือเตรียมจะดีดหน้าผากเถียนชีอีกรอบ เถียนชีเห็นก็รีบก้มหน้าหลบทันที ทั้งสองคนเล่นกันอยู่สักพัก อารมณ์ของถังเทียนยวนก็ดีขึ้นมาก พวกเขานั่งพูดคุยกันต่ออีกครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวลา เถียนชีกับถังเทียนยวนออกจากร้านเป่าเหอพร้อมกันแล้วก็แยกย้าย ที่หน้าร้าน นางเดินออกมาได้ครู่หนึ่ง ฟางจิ้งก็เห็นว่าเถียนชีลืมของฝากจากซื่อชวน ที่ถังเทียนยวนมอบให้เอาไว้ที่ร้านเป่าเหอ เขาจึงรีบนำห่อนั้นตามให้เถียนชี ขณะเดียวกันเถียนชีกำลังเดินกลับวังหลวงตามปกติ นางคุ้นเคยกับหนทางในเมืองหลวงเป็นอย่างดี จึงเดินเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่เป็นทางลัด เดินเลี้ยวไปเลี้ยวมาอย่างคล่องแคล่ว เข้ามาในตรอกซอย ที่ไม่ค่อยมีผู้คนสัญจรไปมานัก เมื่อเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าวจู่ๆก็มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า พวกเขาแต่ละคนรูปร่างกำยำ ลำสันหน้าตาดูโหดเหี้ยม มองแวบเดียวก็รู้ว่าต่อยตีเป็นอาชีพ หลายคนพกพาอาวุธมาด้วย พวกเขาถืออาวุธจ้องเขม็งมาที่เถียนชีอย่างเอาเรื่อง แสงสะท้อนจากคมกระบี่พุ่งเข้าตาเถียนชี เถียนชีหลีตาก้มหน้าหลบแสงสะท้อนเหล่านั้นทันที ดูท่านางคงบังเอิญพบกับกลุ่มนักฆ่าเข้าแล้ว นางจึงรีบเดินหันหลังกลับ เชิญพวกท่านทำธุระต่อกันเถิด ข้าไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น คนกลุ่มนั้นกลับไม่ยอมปล่อยให้นางเดินจากไปง่ายๆ พวกเขารีบเดินเข้าไปล้อมนางเอาไว้ทันที เถียนชีคิดในใจว่าแย่แล้ว แต่นางก็พยายามหันไปพูดโดยท่าทีสงบพร้อมรอยยิ้ม พี่ชายทั้งหลาย มีเรื่องใดต้องการจะชี้แนะข้า หรือพวกท่านกระหายคอแห้ง หากไม่รังเกียจเงินพวกนี้พวกท่านเอาไปซื้อสุรากันเถิด นางหยิบถุงเงินทั้งหมดออกมายื่นให้พวกเขา อีกฝ่ายพกอาวุธมาด้วยขนาดนี้ ไหนเลยจะสนใจเงินอีกเล่า คนที่เป็นหัวหน้าไม่ได้ยื่นมือเข้ามารับเงิน แต่เขากลับใช้ปลายกระบี่ชี้มาที่นาง มีคนจ่ายเงินก้อนใหญ่ ซื้อชีวิตของเจ้า พวกขันทีก็เป็นแค่รับจ้างทำงาน แลกเงิน แต่เงินที่ได้มาล้วนเป็นเงินเปื้อนเลือด หากเจ้ากลายเป็นผีแล้ว ก็อย่าได้มาตามหลอกหลอนพวกเรา ไปหาคนที่สั่งฆ่าเจ้าก็แล้วกัน ทันทีที่พวกเขาพูดจบ คนที่เหลือก็ทำท่าจะลงมือ ช้าก่อน พวกท่านต้องจำผิดคนแล้วแน่ๆ แต่ไหนแต่ไรข้าไม่เคยมีศัตรู เถียนชีรีบร้องห้าม เช่นนั้นเจ้าคือเถียนชีใช่หรือไม่ ชายผู้นั้นถาม เถียนชีรีบส่ายศีรษะอย่างไม่ลังเล ข้าไม่ใช่เถียนชี แล้วข้าก็ไม่รู้จักเถียนชีด้วย คนที่เป็นหัวหน้านักฆ่าไม่ใช่คนโง่ เขาลดกระบี่ในมือลง เถียนชีเป็นขันที เจ้าถอดเสื้อผ้าออก ให้พวกข้าดูก็รู้แล้วว่า เจ้าใช่หรือไม่ใช่เถียนชี เจ้าบ้าเอ้ย รู้มากเสียจริง เถียนชีรีบเอามือขึ้นกอดอก ที่จริงข้าเป็นสตรีข้าไม่ใช่ขันทีจริงๆได้เช่นนั้นเจ้าให้ข้าดูกับตาสักหน่อยข้าถึงจะเชื่อเจ้า คนผู้นั้นพูดพลางม้วนแขนเสื้อเตรียมจะจับเถียนชีถอดเสื้อผ้าเถียนชีหันหลังเตรียมจะวิ่งหนีแต่ด้านหลังถูกพวกเขาดักไว้หมดแล้วคนกลุ่มนั้นเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆเถียนชีแข้งขาอ่อนแรงด้วยความหวาดกลัวนางร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสารพร้อมกับร้องอ้อนวอนขอชีวิตในขณะที่หัวหน้านักฆ่ายื่นมือไปทางเถียนชีห่างตาก็พลันสังเกตเห็นแสงสะท้อนจากคมกระบี่สายหนึ่งปรากฏขึ้นเขามีปฏิกิริยาที่ว่องไวจึงรีบถอนมือกลับมาแสงสะท้อนเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงคมกระบี่ดังแหวกอากาศเฉียดผ่านปลายนิ้วและหลังมือไปเพียงเล็กน้อยทั้งยังทิ้งร่องรอยความเย็นเฉียบเอาไว้จากนั้นก็พุ่งไปปักลงบนกำแพงอิฐด้านข้าง ทุกคนหันไปมองก็เห็นว่าเป็นมีดสั้นเล่มหนึ่งปักลงไปในกำแพงอิฐจนเกิดรอยร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดฝีมือเหล่านักฆ่าตกใจจนหลั่งเหงื่อเย็นพบว่าบนหลังคามีคนยืนอยู่ผู้หนึ่งคนผู้นี้ก็คือองครักษ์ที่จีเหิงสั่งให้ติดตามดูแลเถียนชีมาโดยตลอดแต่เนื่องจากองครักษ์ผู้นี้ค่อนข้างซื่อตรงจนซื่อบื้อเถียนชีจึงขอร้องให้จี้เหิงเปลี่ยนเอาคนอื่นมาแทนแต่จี้เหิงกลับปฏิเสธเหตุผลก็คือในบรรดาองครักษ์ทั้งหมดเขามีวรยุทธ์ล้ำเลิศและมีความคิดตรงไปตรงมาที่สุดคนโง่ไม่จำเป็นต้องเฉลียวฉลาดแต่คนโง่กลับสามารถจัดการคนฉลาดได้อยู่หมัดตั้งแต่อดีตมีคนฉลาดนับไม่ถ้วนที่ถูกคนโง่ทำให้โมโหจนตายเป็นชัยชนะที่ไม่ต้องออกแรงแม้แต่น้อยองครักษ์ผู้นี้ไม่ได้โง่จริงๆเพียงแต่เป็นคนที่ตาตรงกับใจเห็นอย่างไรก็พูดอย่างนั้นเมื่อเห็นเถียนชีถูกนักฆ่าล้อมไว้เขาก็หวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้อย่างสันติแม้ว่าเขาจะไม่ปฏิเสธหากจะเกิดการต่อสู้ขึ้นมาจริงๆเพียงแต่กลัวว่าเถียนชีจะได้รับบาดเจ็บแต่เมื่อเขาเห็นศัตรูกำลังยื่นมือเข้าไปใกล้เสื้อผ้าของเถียนชีจึงมั่นใจว่าคงจะจบแบบสันติไม่ได้เป็นแน่ดังนั้นเขาจึงลงมืออย่างไม่ลังเลแม้กระบวนท่าแรกที่เขาปล่อยออกไปจะทำให้เหล่านักฆ่าตกตะลึงจนหลั่งเหงื่อเย็นแต่พวกเขาก็รับเงินค่าจ้างมาแล้วก็ไม่กล้ายอมรับความพ่ายแพ้หากปล่อยให้เป้าหมายไปได้จะหาโอกาสอีกครั้งก็คงเป็นเรื่องยากแล้วเอาละเริ่มกันเลยจะดีกว่า องครักษ์หนุ่มกระโดดลงจากหลังคาแล้วดึงตัวเถียนชีเอาไว้ด้านหลังพร้อมกับชักกระบี่ยาวออกมารับมือกับคู่ต่อสู้แม้วรยุทธ์เขาจะสูงส่งแต่เมื่อต้องปกป้องเถียนชีไปด้วยจึงทำให้เขาต้องแบ่งสมาธิในการต่อสู้อีกทั้งศัตรูก็มีจำนวนมากกว่า หลังจากได้ประมือกันไปแล้วกว่า10กระบวนท่า องครักษ์ก็เริ่มมีสีหน้ากังวล เทียนชีกลายเป็นตัวถ่วงอย่างสมบูรณ์แบบ นางไม่กล้าพูดคุยกับองครักษ์เพราะกลัวจะทำให้เขาเสียสมาธิ เมื่อนางเห็นแขนของเขาถูกนักฆ่าฟันจะได้รับบาดเจ็บเป็นแผลยาวประมาณ2ชุนเลือดสดๆไหลออกมาเทียนชีทนดูต่อไปไม่ได้นางจึงพูดขึ้นท่านรีบหนีไปก่อนเถิด หุบปากจากนั้นเขาก็ถูกฟันลงมาอีกหนึ่งกระบี่ครั้งนี้ไปที่กลางหลังเถียนชีคิดว่าตายคนเดียวยังดีกว่าตายสองคนในขณะที่กำลังคิดว่าจะผลักองครักษ์ออกไปให้พ้นๆจู่ๆก็มีร่างหนึ่งพุ่งมาจากที่ใดก็ไม่อาจรู้ได้คนผู้นั้นเคลื่อนไหวรวดเร็วเมื่อเห็นใครก็ออกหมัดต่อยในมือยังถือสิ่งของเอาไว้ซึ่งปกติแล้วหากคนทั่วไปถือของที่อยู่ในมือชกต่อยผู้อื่นไปด้วยในเวลาเดียวกันก็จะทำได้ไม่สะดวกนักแต่ยอดฝีมือผู้นี้ต่อให้ใช้บั้นท้ายกระแทกคนก็ยังง่ายและทรงพลังอยู่ดี เมื่อคนผู้นี้พุ่งตัวเข้าไปในสนามรบอย่างไม่เกรงกลัวเขาก็ใช้ข้อศอกฟันไปที่ปากของนักฆ่าจนฟันร่วงเลือดกบปากไปหลายคน คนผู้นั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเถียนชีไม่สามารถเห็นหน้าตาได้ทันเลยจนกระทั่งเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้านางจะได้รู้ว่าคือฟางจิ้นเถียนชีอ้าปากค้างอย่างตกตะลึงลืมความกลัวไปจนหมดสิ้นฟางจิ้นยื่นของสองห่อในมือให้เถียนชีทับเอาไว้จากนั้นก็วิ่งกลับเข้าไปต่อสู้ต่อครั้งนี้เขาแย่งกระบี่มาได้หนึ่งเล่มจากนั้นเหล่านักฆ่าก็ได้พบกับความโหดเหี้ยมที่แท้จริงเป็นเช่นไรเถียนชีก้มหน้าลงมองของที่อยู่ในอ้อมแขนที่แท้ก็เป็นของฝากที่ถังเทียนยื่นนำมามอบให้นางนั่นเอง เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากฟางจิ้นองครักษ์หนุ่มก็ลดความกดดันลงไปมากจึงหันมาคุ้มครองเถียนชีได้เต็มที่เขามีสายตาเฉียบแหลมมองออกว่าฝีมือของฟางจิ้นเก่งกาจถึงขนาดเขายังต้องคุกเข่าก้มศีรษะคำนับเลยทีเดียวแต่ฟางจิ้นกลับถูกลอบโจมตีนักฆ่าที่ถูกเขาแย่งดาบไปหยิบอิฐสองก้อนลงมาจากพื้นขว้างไปที่ฟางจิ้นด้วยความโมโหฟางจิ้นกำลังรับมือกับนักฆ่าอีก3คนเมื่อได้ยินเสียงแหวกอากาศมาทางด้านหลังก็เอนตัวหลบไปด้านข้างแต่ไม่คิดว่าจะมีอิฐอีกก้อนลอยตามมาติดๆฟางจิ้นถูกอิฐกระแทกท้ายทอยอย่างแรงจนภาพเบื้องหน้าดับวูบเขาหยุดการเคลื่อนไหวทุกอย่างทันที จบไปแล้วนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยายมีระบบสมาชิกแล้วสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ